สวัสดีครับคุณผู้ชมรายงานจากสำนักข่าว Lotto นะครับผมวันนี้มีรายงานมาว่าพบกลุ่มไทยมุงรวมตัวกันที่ต้นไม้โดยไม่ได้นัดหมายพวกเขามาทำอะไรกันเราจะมาสัมภาษณ์ทีละคนนะครับสวัสดีครับสวัสดีคุณพี่
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาทำอะไรครับเนี่ย
มาขอหวยสิคะ
โอ้เขามาขอหวยกันเหรอฮะเนี่ย่
ใช
โอ้แล้วคุณพี่ทำอาชีพอะไรครับเนี่ย
เป็นเจ้าของตลาดอยู่ข้างๆนี่แหละค่ะ
อ๋อเจ้าของตลาด
ใช่
โอ้ก็คืออยากได้เงินเลยมาขอหวยตรงนี้
ใช่ต้องการที่ดินข้างๆเนี่ยมัน ตอนนี้ตลาดมันเล็กเกินไม่ไหว คนมันแน่น อยากขยายตลาด
อ๋อจะเอาเงินไปขยายตลาด
ใช่
โอ้ยเป็นกำลังใจให้นะครับผม
ขอบคุณค่ะ
คือมาขอหวยค่ะ
อ๋อมาขอหวยอีกคนนึง
ใช่ค่ะพี่มันมีต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์รู้ปะเนี่ย
โอ้ ต้นนู้นเหรอฮะ
ใช่เขามาแห่มาขอหวยกันเต็มไปหมดเลยเนี่ย
โอ้
หนูนะจะได้มีแบรนด์ของตัวเองหนูจะได้มีทุนทำแบรนด์อุ้ยตื่นเต้นอะพี่
ผมถึงว่าคนมาขอเยอะจังทำแบรนด์อะไรครับเนี่ย
แบรนด์เสื้อผ้าค่ะนี่แบรนด์เสื้อผ้ามีใส่วัดใดๆพร้อมเลยพร้อมแบบตัดเสื้อ
เอาเป็นแบรนด์เสื้อผ้า อุ้ย
พร้อมแบบว่าสร้างแบรนด์
ก็คือมาเอาเงินไปทำธุรกิจโอเคครับเป็นกำลังใจให้ทำธุรกิจรับรื่นนะครับผม
ถูกต้องถูกต้องใช่ ขอบคุณมากๆค่ะพี่ขอบคุณมากสองเจ็ดสองเจ็ดสองเจ็ด
ได้ครับขอบคุณครับสองเจ็ดสองเจ็ด
ใช่เขาบอกตรงเนี้ยศักดิ์สิทธิ์ได้ยินคนเขาเมามาใช่
อ่า อ้าวแล้วนี่ทำอะไรเป็นอาชีพหรือเปล่าคะเนี่ย
เป็นนักศึกษาค่ะอยู่ปีสี
อ๋อเป็นนักศึกษา อ๋อ่ปีสี่
ใช่จะเรียนจบละ
เออจะได้จบแล้วเอาเงินไปทำอะไรครับ
ทำทุนนิพนธ์ใช่ต้องหาแบบทำทุนนิดนึงไม่ค่อยมีตังค์ใช่
อ๋อเอามาทำจุนปีสี่ โห ชีวิตนี้ต้องสู้มากเลยนะฮะ
ถูกต้อง
อยากให้เป็นกำลังใจให้ถูกหวยนะครับผม
ได้ค่ะ
เราจะเอาตังค์ไปทำอะไรครับเนี่ย
ไปซ่อมมอไซค์ค่ะ
เอาซ่อมมอเตอร์ไซค์ถ้าเกิดถูกขึ้นมามอเตอร์ไซค์เป็นไรครับ
แป๊บหนึ่ง เบรกสะบัดคลัตช์เสียเกียร์หลุดเครื่องสะดุดเพลาหักสลักหาย หัวเทียนห่างยางแฟบแหนบตายไดไม่จ่ายไฟไม่ชาร์จสตาร์ทพังค่ะ
ซื้อใหม่เถอะเอาจริงขอบคุณมากครับยังไงเป็นกำลังใจให้ถูกหวยจะได้เอาตังค์ไปซื้อมอเตอร์ไซค์ใหม่นะฮะ
ขอบคุณค่ะ โอเค ขอบคุณค่ะ
นะฮะ
ดีเดินเพิ่ง landing มาค่ะ ก็เลยเห็นเขายุ่งวุ่นวายอะไรก็ไม่รู้พอดีมา
อ๋อ
มาว่าความให้เจที่ตลาด
อ๋อคุณว่าความไม่เจอที่ตลาด
ใช่เขาเขาเรียกภาษีค่ะ
เรียกภาษี
ใช่
ผมแปลกใจมากตรงนี้มีแต่คนไทยหรือเปล่าเจอคนน่าจะ
เฮ้ย Hi ค่ะเจคี โอเคโอเคโอ้ต้องต้องต้องไปแล้วอะค่ะพอดีต้องขอโทษด้วยนะคะ
อ๋ออ๋อครับอ๋อครับ อ๋ออ๋อผมมาครับที่มาให้สัมภาษณ์ผมมาขอโทษที่รบกวนนะฮะ
อ๋อได้ได้ค่ะได้ค่ะเออ
ได้ครับ bye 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 goodbye goodbye เอาละครับคุณผู้ชมดูเหมือนว่าพวกเขาจะมาที่เพื่อขอหวยกันนะครับผม
Hi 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 bye bye
ไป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  อุ้ยนั่ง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 เอานั่งนั่ง
อ้าว แล้วนี่จะขอหวยกันยังไงครับเนี่ย
ก็ขอเจ้าที่เจ้าทางแถวนี้นะคะ พี่อยากรู้ไหม เดี๋ยวทำให้ดู
ยังไงฮะ อ้าวเงียบเงียบเงียบสวัสดีข้าคือลูกค้าเทวดาที่สถิตอยู่ณที่แห่งนี้
ลุกค่ะเทวดา
ลุกค่ะลุกค่ะลุกสิ
ลุกค่ะเทวดาก็ลุกสิเนี่ย
อ๋ออ๋อ
เฮ้ย
พวกเด็กสมัยนี้
อ๋อ
พวกเจ้าควรจะมาขอพรกันสินะ
ใช
ใช่
แต่ว่ามากันเยอะขนาดนี้ข้าเกรงว่าข้าจะให้พรพวกเจ้าไม่หมดเนี่ยสิ
่
เป็นห้าคนเองนะ
ไม่อ่ะ
อืม
คนนี้
ห้าคนเยอะ
เออมีแค่ห้าคน
งั้นเอาเยี่ยงนี้แล้วกัน ข้าจะให้พวกเจ้าเล่นเกมวัดดวงกัน
เกมวัดดวง
ไม่ยากไม่ยาก พวกเจ้าจะมีการ์ดหวยในมือเลขหนึ่งถึงหกและเก้าคนละชุด ส่วนข้าจะสุ่มหยิบการ์ดลอตเตอรี่สิบหกใบ โดยข้าจะเริ่มเปิดการ์ดลอตเตอรี่ทีละใบ แล้วให้พวกเจ้าทุกคนวางการ์ดคอหวยตามเลขในการ์ดลอตเตอรี่ของข้า ก่อนวางเนี่ยให้คว่ำการ์ดและทำการสับการ์ดในมือ หลังจากข้านับหนึ่ง สอง สามให้พวกเจ้าหงายการ์ดและเริ่มวางการ์ดได้ โดยเรียงจากซ้ายไปขวา ซึ่งนับการ์ดใบซ้ายสุดเป็นการ์ดใบแรก ใครวางเสร็จก่อนให้ยกมือขึ้น พร้อมพูดคำว่าเสร็จ แต่อย่าเพิ่งวางใจ เพราะคนที่มาขอหวยคนอื่นก็มีสิทธิ์ challenge ได้ ถ้าคิดว่าการ์ดหวยที่วางไปนั้น มันไม่ตรงกับการ์ดลอตเตอรี่ ถ้า challenge สำเร็จเจ้าจะได้รับการ์ดลอตเตอรี่เพิ่มสองใบ แต่ถ้า challenge ไม่สำเร็จจะต้องเสียการ์ดลอตเตอรี่หนึ่งใบ แต่ถ้าหากไม่มีการ์ดให้เสียก็จะต้องหยุดเล่นหนึ่งตาแทน หลังจากครบสิบหกใบข้าจะสุ่มตัวเลขท้ายสองตัว หากใครเป็นผู้ถูกหวย ก็ถือว่าได้พรจากข้าไป แต่ถ้าเกิดไม่มีใครถูกหวยเลย ก็จะต้องนำแต้มบนการ์ดหวยมาบวกลบกัน หากใครได้แต้มเยอะสุดข้าก็จะให้พรผู้นั้น และกลายเป็นผู้ชนะไป เอาล่ะ ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มกันเถิด
มา
มา
เย้
เริ่มเลย
เจถึงเจจะเป็นของตลาดหนูก็ไม่ยอมให้เจหรอกนะ
เจ๊เรียกคำขับ ขับเจ๊จะได้
เริ่มเริ่ม
จะจะเล่นยังขอขอขอถอดถุงมือแป๊บ
พี่วินไม่ถอด
ขอถอดแป๊บนึง
พี่วินถอดพี่วิน
พี่วิน
เออไม่ใช่วินธรรมดาวินเซนโซ
อ่ะสลับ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 
อันนี้คือต้องสับก่อน
สับการ์ดสับการ์ด
สับสับด้วยนะ
ได้ได้ได้
เฮ้ยจับดีนะคะ
สับการ์ดนะฮะ
คอมเมนต์ป๊อกเด้งเด้อ
นักศึกษาตัวไปไม่โกงนะคะ
แล้วค่ะ
ดูสับเนาะโอเค
ลอตเตอรี่ใบแรก เลขนี้
เสร็จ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 
ลุ้นมาก
พี่คิมค่ะเพราะว่าพี่แบม
นี่แหละค่ะ
แต่พูดคำว่าชา
อ๋อ
ติด challenge
ชาอะไรเอ่ย
ก็พูดเสร็จเหมือนกัน แต่ว่าฉันเสร็จแล้ว ฉันพูดว่าฉันเสร็จแล้ว
มีใคร challenge ไหมคะ
มีเขายกไหวมากนะ
อาจจะช้าจะช้าจะช้า
คุณนักศึกษา
ชาทำไมเอ่ย
เราต้องพิสูจน์
อ่า
ว่าคุณเป็นคนดีหรือเปล่า
ถูกต้องค่ะ คุณพดุงความยุติธรรมให้กับสังคม
ความเร็วไม่ได้แปลว่าจะถูกต้อง
ถูกต้อง
ค่ะเริ่มค่ะ
ถูกไหม
มา
เปิดเปิด
เปิดเลยวัดเลย
เปิด
ค่ะว่าคุณจะเหลี่ยมหรือเปล่า
ใช่
อันแรกก่อนละกัน
อันแรกอันแรกมามาหนึ่ง
อ่ะถ
ถูกถูกถูก
ยอมหรือยัง
จะถูกจะถูกได้สักกี่น้ำคะ
ถูกใบแรกไม่ได้แปลว่าถูก
คุณแม่ขา
เปิดเลย
ตัวท้ายก่อนตัวท้ายตัวท้าย
อ่า
ตัวท้าย
พร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง
พร้อมเสมอพร้อมจะเล่นแล้ว
หนึ่งสองสาม
นั่นไง
นั่นไงมันต้องมีคนแบบนี้สังคมดิฉันเป็นทนาย
บอกแล้ว
เข้าใจว่าจะ challenge ทำไมตามแรกใครก็ challenge
มันเป็น
กันคะ
sense
โอ้ sense sense
อ่ะสุดท้ายหนึ่งสองสาม
นั่น
ก็ไม่ถูก
ก็ต้อง
ไม่ถูก
เหลี่ยมมีอะไรกันบ้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ๊ย
นะคะต้นบาท
เจ็บเลยอ่ะเรียบจัดเลยนะ
อ่ะต่อต่อต่อ
ต่อต่อมาค่ะ
การสับการด้วย อย่าโกงนะ
สับ สับสับทุกใบสับทุกใบ สับทุกใบ สับทุกใบ
ยางสับยางสับเลยนะ
แบบสับๆเลย
ลอตเตอรี่ไปต่อไป เลขนี้
สิบ
ติด challenge
challenge เมื่อกี้พูด challenge หรือเปล่า
เจ็ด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 
โทษนะคะได้สองใบ
ดิฉันไม่แข่งกับใคร
ได้สองใบ
เจ๊พูดเลยนะคะพี่เจ๊
A few moments later.
พี่วินค่ะ
มีใคร challenge ไหม
ในฐานะที่ดิฉันเป็นผู้ผดุงความยุติธรรมของสังคมนี้
ค่ะ
ดิฉันจะขอ
พี่พี่เห็นเกดนี่เสื้อหนูหลุดแล้วเนี่ยพี่ปล่อยหนูไปเลยนะ
ดิฉันจะขอ
ปล่อย
ไม่ challenge แล้วขอบคุณมากดูสงสารน่าสงสาร
เสื้อถึงกับแบบขาดแล้วอ่ะ
พี่ไม่สงสารหนูหรอคะเมื่อกี้ หนูแค่พูดผิดเอง สงสารดูด้วย
ไม่มีนะครับไม่มีการ challenge เกิดขึ้น
ไม่มีค่ะ
ถ้าอย่างนั้นคุณวินพิสูจน์ฮะเลขแรกต้องเป็นเลขสองนะการสีแดงต้องนับจากหลังมาหน้า
โอเคค่ะ อ่ะช่วยกันนับอ่ะเปิดหนึ่งสองสาม
เขามีคุณธรรมหัวใจจริง
หนึ่งสองสาม
ไปเลขสามไปเลขสาม
สามสามสาม
ไม่ถูก
หนึ่ง หนึ่งสองสาม ไม่รู้เหมือนกันว่าฟังอะไรไปบ้าง หนึ่งสองสาม
อุ้ยถูกเป๊ะเลย ยินดีด้วยฮะเอาลอตเตอรี่ไป
ทำไมไม่ชาล่ะคะคุณคุณเป็นถึงแบบผู้ผดุงความยุติธรรม
ชาไปก็ไม่ได้ เสีย
คิดถูกแล้วที่ไม่ชา
ทำไมชามันก็ไม่ได้สิ
เออ
การขึ้นมาความการแล้วก็สับฮะ
เมื่อไหร่จะ
สับสับ
เมื่อไหร่จะได้บ้างเนี่ย
เจ๊เจ๊สู้เขาสิ
พี่วินอย่าเด้อ
เจ๊จะเอาไหมเงินค่าจ้างหย่าผัวเนี่ย
โลกนี้มีแต่การหลอกลวง
หนูต้องหนูต้องใช้เงินนะคะ
One eternity later.
สามสองหนึ่ง
โอ้ยกสูงมาก
โอ้โห
เจ็ด
จะมีวาสนาเขาไหมเนาะ
ตอนนั้นเปิดมาเลขหนึ่งเลยนะ
ไม่เมื่อกี้ไม่ได้ยก ปาชื่นปาชื่นวินวิน แน่นอนมากับความไว เย้
มีใคร challenge ไหม
Challenge ตึงเกิน
คืออะไรคะ
อย่างตุ้มจิ๋ม
ตึงอะอย่างตึง
เปิดได้เลยใช่ไหมคะ โอเค
รบกวนด้วยนะคะ พูดด้วยนะคะเลขอะไร เอาให้ชัด เอาให้แน่
เลขแรกต้องเลขหกนะ
สองสามหก
หกหก
หนึ่งสองสามเก้าอะไรก็ได้อะไรก็ได้ หนึ่งสองสาม
ห้า
ห้า สอง
สุดท้ายต้องไปเลขหก
สาม ถูก
เฮ้ย
อ้าว
ก็เรียงจาก
อ๋อใช่
ถูกแล้ว
โหยหาความรักความเมตตา
แล้ว
เทวดาไม่ค่อย
เทวดาจะบอกนะคะ
เทวดาไม่ค่อยเล่นเกมนี้เท่าไหร่
เทวดาจะบอก
นานๆทีจะมีคนมาอยู่ตรงนี้กันเยอะโอ้เห็นแบบนี้ก็ชื่นใจ
สีแดงคือหลังมาหน้าหลังมาหน้าใช่ไหม
ถ้างั้นเอาลอตเตอรี่ให้กับมอเตอร์ไซค์หน่อย
โอเค
เทวดาไม่ค่อย
งั้นแสดงว่าคุณทนายก็คือหยุดพักหนึ่งตา
เล่น
ไม่เป็นไรค่ะดิฉันยอมสละความสุขส่วนตัวเพื่อความสุขส่วนรวม
ค่ะค่ะไปกันต่อเลย
มาดูความยุติธรรม
ไปกันต่อแล้วนะหยิบการ์ดคือมาทุกคนแล้วก็สับการ์ดแบบคว่ำนะฮะ โดยคุณทนายตานี้ไม่น่าได้เล่น
สับการ์ดแบบคว่ำ
ไม่ใช่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ
โอ้โหนี่ถ้าแบบไงท่ายากสะพานโค้งเลย โอเคสับการ์ดนะเอาแกะโกงนะฮะอย่าให้รู้อย่าให้เรียกนะฮะ
ไม่มี
ไม่เรียงไม่มีไม่มี
โอเค
เอาละถ้าพร้อมกันแล้ว
ดิฉัน จับตาดูคุณอยู่
ถ้าพร้อมกันแล้ว สาม สอง หนึ่ง เฮ้ยใบนี้ลงช้าเนาะ
เจ็ด
เฮ้ย โอ้ไวมาก
เหนื่อยว่ะ
มันมันมีพิรุธนะคะท่านฉันไม่ได้ใส่ความคุณนะ
แต่เขาขับวินมาหลายปีความไวเขาเป็นที่หนึ่งนะ
ใช่ มันน่ากลัวตรงนี้
นอกจากเป็นวินเซนโซแล้วยังเป็นวินดีเซล วินดีเซลด้วย
มีใคร challenge วินมอเตอร์ไซค์ไหม
ชาเลยชาเลยเขาดูไม่ชอบมาพากล
วางไวมาก
ขอ challenge
นี่เจ๊
เอาเลย
ไม่มั่นใจถึงแม้ว่าจะมีความเร็วแต่ว่ามันก็อาจจะมีผิดบ้าง
มามามาเช็คเช็คเช็ค
ไม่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 แต่แต่กูก็ไม่มั่นใจ
เฮ้ย
เริ่มเลย
เปิดเลยเปิดเลยนะ
แรก
หนึ่งสองสามหนึ่ง
โดนแน่เลย
ใจเย็นใจเย็นอีกสามใบสู้
หนึ่งสองสามสี่
เจ๊
ใจเย็นดมไหมเจ๊หน่อย
ดมดมดม
เฮ้ย
อ่ะออกไปก่อน
เจ๊อ๋ออย่าได้กับใคร
หนึ่งสองสามหกเลขสุดท้ายแล้วนะเลขสุดท้ายแล้วเจ๊ หนึ่งสองสามสอง
โอ้เล่นอีก turn นึงฮะ
เจ๊ไพ่ก็ไม่ได้คุณอยากหยุดเล่นนี่
ให้มอเตอร์ไซค์หน่อยครับงั้นสาม สอง หนึ่ง เฮ้ย เฮ้ย
เจ๊
มีคนเดินรถจากวินแล้ว
challenge ค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยมา
เขาเคย challenge ที่ฉันไว้
เขายกไวมากนะ
อาจจะช้าจะช้าจะช้า
คุณนักศึกษา
ชาทำไมเอ่ย
เราต้องพิสูจน์
อ่า
ว่าคุณเป็นคนดีหรือเปล่า
อ่า
อันนี้แค่ส่วนตัว
ต้องชำระ
แค่นี้ต้องชำระค่ะต่อให้จะไม่เหลืออะไรก็ตาม
เอาจริงๆนะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกันลงไปก่อน
คือโอกาส
เลขแรกต้องเป็นเลขสาม
เลขสามนะต้องเป็นเลขสามนะหนึ่งสองสาม
สาม
สาม
โอเคโอเคใจชื้นขึ้นมาละ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เลขห้านะ
สองสาม
อุ้ย ใบสุดท้ายเลขสองหรือเปล่า
สองหนึ่งสองสามสอง
เฮ้ย
ไม่มีอะไรจะเสียจริงๆ
หวยหวย
แม่ค้าออนไลน์
หวย
ตาหนึ่ง
หวยมันมาตกอยู่แถวๆนี้เนาะมันมาตกอยู่แค่แถวๆนี้เนาะ
สู้เขาดิสู้เขาดิ
กูด้วยเนี่ยกูด้วย
สู้เขาดิวะ โอเคก็คืออดเล่นตาหนึ่ง
ใช่
ใช่เลยตาหนึ่ง
เอามา
ก็ไม่มีอะไรจะเสียจริงๆ มามามา
หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง
เหมือนฝั่งนู้นดูจะขึ้นมากเลยอ่าความการ์ดฮะสับการ์ดสับการ์ด
มา
นะ สามสองหนึ่ง อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาแล้วหรือยัง มาแล้วโอ้
น่าจะเป็นพี่วินนะคะใช่ไหม โอเค ขอโทษนะเสื้อ เสื้อมันตึงเสื้อปิดโอกาสมาก
โอกาสมาก
มีใครใช้เล่นวินมอเตอร์ไซค์ไหม ไม่ไม่กล้าไม่กล้า
มั่นใจอ่ะ
คุณน้าคุณน้าไม่ชาเหรอ
ดิฉันไม่ชาค่ะเพราะว่า
ไม่มีอะไรเสีย
เขาเขาเขาสร้างความเชื่อมั่นให้ดิฉัน
อ่าสร้างความเชื่อมั่นมาแล้ว
แต่ใบมีรอยนั้นเลขสามนะผมจำได้นะ
เฮ้ย
เลขสามนะแปด
เฮ้ยเฮ้ย
เลขสาม
ท่านลูกเทวดา
จำได้จริงเหรอลูกเทวดา
มีใคร challenge ไหม
ดิฉันเชื่อท่านลูกเทวดาเพราะว่า
ลูกค้าเทวดา
ถ้าท่านผิดท่านต้องลุกนะ
ได้ข้าไม่เคยมุสา
ดิฉันขอ challenge
เลขห้า
เลขห้าต้องมาก่อน
อ่ะหนึ่งสองสาม
ห้า อย่า
อันนี้ไม่เท่าไหร่
อย่าดม
อย่าดมอย่าดมอ่ะให้
อย่าดมไปเลยอย่าดม
ตาตาทุนทนาย
จะเปิดใบสุดท้ายก่อนจะเปิดใบสุดท้ายก่อน
ไม่เปิดใบนี้ก่อนสิเอาใบนี้ก่อนนะหนึ่งสองสามสี่
ได้แล้วเนี่ยเอาไปเลยเปล่า
อันนี้หกหรือสามอันนี้หกหรือสาม
ตรงนี้ต้อง
บอกว่าสามใช่ไหมบอกว่าสาม
เลขสาม
หนึ่งสองสามหก
โอ้ยลุกเลย
ท่าน
เจ้าข้าลุกมากไม่ได้ด้วย
นั่งนั่งเดี๋ยวก่อน
กางเกงสวรรค์มัน
มันออก
มันลำบากค่ะ ลำบากข้อตูด้วย
พี่วินคือเป็นคนดีเกิน
สุด
พี่จะเอาพี่จะเอาเงินไปทำอะไรนะ
เอาไปซ่อมมอไซค์
มอไซค์เป็นอะไรบ้างนะ
รถเสียจำไม่ได้เบรกสะบัดคลัตช์เสียเกียร์หลุดเครื่องสะดุดเพลาหักสลักหายหัวเทียนห่างยางแฟบแหนบตายไดไม่จ่ายไฟไม่ชาร์จสตาร์ทพัง
เฮ้ยอันนี้คือเดี๋ยว เลยเหรอ
ฮะ
เดี๋ยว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 
ไปขายนะไปขาย
ไม่คือถ้าถ้าไม่ได้อีกเนี่ยถอดเลยนะ
แล้วขายซะ
เอ้าเฮ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวอะไรอะ ตัวอะไรอะ
นี่เราว่าสวนสัตว์แล้วเหรอสวนสัตว์แต่เขาเขียว
ลูก
หนูลูก หวานมากหวานสุด
อะไร
อะไรเนี่ย
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะหนู
โอ้โหโอ้โห
ช่วงนี้แบบ อารมณ์ดีนิดหน่อยก็เลยแบบ
อ่า
อยากจะมาแจกแจงพี่แบบว่าอยากได้
เฮ้ย
ยากหวยนะหวยนะ
อย่าเพิ่งจับอย่าเพิ่งจับ
น้องน้อง ยู เอฟ โอ ยู เอฟ โอ
ยัง คือมันจะมีคำถามเดี๋ยวจะถามคำถามก่อนแล้วค่อยเอาไปนะรู้เปล่า
อยากได้ต้องทำไงได้แค่เดียวเหรอ
อันเดียวสิเอาไปทั้งแผงก็ โหหนูก็อดดีหนู พี่มากันบ่อยๆใช่ปะ
ใช่
แล้วพี่รู้ไหม น้ำแดงอ่ะมีกี่ขวดถ้าพี่ตอบได้เอาไปเลย
หกหกหก
ไม่ใช่
สิบเอ็ดสิบเอ็ด
มาจากไหนอะ
ไหนอะทำไมเยอะแยะจังอะ
สิบสอง
สิบเอ็ดสิบเอ็ด
คนแรกคนแรกฉันตอบคนแรกสิบเอ็ด
โถเอ้ยรวยก็รวยอยู่แล้วจะเอาไปอีก
เจ๊แหวนที่มือเอาไว้ให้หนู
ไม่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 
เอามาเถอะเอาจะไปขายเอาเงิน
ฟังกูให้กูเถอะกูถ้าเกิดกูเล่นกูก็
เจ๊อยากได้เจ๊เอาไป
เจ๊โง่ขนาดนี้หนูก็ว่าแหวนพวกเนี้ย
สาธุสาธุ
บ๊ายบายลูกเจอกันใหม่นะมาบ่อยๆก็ได้นะอยากได้
กูสบายใจละ
เราก็ถือว่าโชคดีของเจ้าไปแล้วกันเนาะ มากันที่ตาต่อไป สับการ์ดสับการ์ด
สาธุ
ใบต่อไปนะ สาม สอง หนึ่ง เฮ้ยดูนานนะใบนี้ เสร็จเฮ้ยมาแล้ว
ต่อ เอาพลิกพลิกเนี่ย
ใครยกก่อนเนี่ยเมื่อกี้
ก่อนเคลียร์
มีอยู่คนเดียวหรือเปล่าใช่ไหมคะ
ด้วยนะคะ
ดิฉันก็พูดเสร็จเหมือนกันค่ะ
ใช่ข้ามั่นใจว่าคนนี้ยกก่อนนะ แต่ต้องดูเบื้องบนอีกทีหนึ่ง พี่ทนาย มีใคร challenge ทนายไหม
โอ๊ย
คุณนะถ้าเราไม่ได้เราก็ชาไปเลยค่ะ
แต่ไม่มีอะไรเหลือแล้วนะ
เราก็หยุดก็ได้ค่ะ
ยังไงคุณพี่วินพี่วินมอเตอร์ไซค์มีลอตเตอรี่เหลือนะ
แล้ว
ถ้าโอกาสโอกาสหน้าคุณยังจะได้เล่นนะคุณมีโอกาสที่จะได้ถ้าคุณ challenge ดิฉันคุณก็ไม่มีโอกาสที่จะได้
แต่ก็ไม่ใช่ว่าครั้งนี้คุณจะถูกนี่คะ
เอาก็แล้ว
เอาอะไรนะ
แล้วแล้วแต่ค่ะ
แต่ใบนี้สองคะแนนเลยนะได้ไปคือแบบบวกเลยนะสองคะแนน
ถ้าเราไม่ได้เขาก็ต้องไม่ได้
ตาหน้า
challenge
จะไม่ได้
เอา
เอาจบกูยังไม่ได้คิด อ่ะจบนี่แย่ง challenge แล้วจ้ะ
challenge
ได้ค่ะ
ฮะเลขสอง
เขามั่นใจนะเขามั่นใจนะ
ใบต่อไปต้องเป็นเลขห้านะเอ้ยเลขหก
หก
โอ้โหธรรมดามองไม่เห็น
หกหกหก
แว่นตาอยู่นะ เลขหกฮะ
หก
เลขห้า เลขหนึ่ง
กูอาจจะ challenge อยู่แล้ว
ก็เห็นคิดไงก็เลย
เลยสักคนไม่เคยที่จะแบ่งปันคนอื่นเลยความมั่นใจเอ้ยความไม่แบ่งปันในสังคมเนี่ย
ไม่เตรียมไปแล้ว
เออไปกับหวยแบ่งปันบ้างบางที
วินมอเตอร์ไซค์ได้ลอตเตอรี่ไปครับผม
เออ
คุณทนายเอาเล่นไปตาหนึ่งหยิบการ์ดหยิบการ์ดขึ้นมาไปกันต่อไปกันต่อ
พี่ไม่ได้ใส่อารมณ์ใช่ไหมคะ พี่ไม่ได้ใส่อารมณ์
มึง เกิดอะไรกับกู
ไปตาต่อไปตาต่อไปหยิบการ์ดขึ้นมานะใบต่อไปนะสามสองหนึ่ง
อุ้ยสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าอะไรเนี่ยโอ้โหอะไรวะเนี่ย
โอ้โหเลขเยอะด้วย
challenge
ว่าไงฮะ
ไปเลยเอ่ย
หนึ่งสองสามสอง
ต่อไปอะไรก็ได้
เก้าอะไรก็ได้
อะไรก็ได้
หก
แล้วก็สาม
สามสี่
โอ้โหวินมอเตอร์ไซค์ได้ไปอีกแล้วฮะ
โยโออิงอืมเออโยโยไปเออไป
โอ้ยมันไวมากอ่ะ
ขอโอกาสให้กับแม่ค้าตาดำๆได้มอไซค์ใหม่แล้วมั้ง
ไม่เป็นไรเรายังมีโอกาส
ให้ถูกก่อนให้ถูกก่อน
สุดท้ายเราจะว่าเลขท้ายสองตัวไปต่อไปนะฮะ
มามามา
สาม
มามามา
สองหนึ่ง
โหง่ายอ่ะ
อุ้ยอุ้ย อุ้ยโอ้ เอาแล้วคนเดียวเลย
Challenge ค่ะ
อ่า challenge
ดิฉันพดุงความยุติธรรมไม่ไว้ใจใครทั้งนั้นทุกคนทำฉันเจ็บแสบไปหมด
ใบแรกต้องเป็นเลขสี่นะฮะ
สี่นะสี่
เอาแล้ว
เริ่มสนุกแล้ว
<laughs> สีแดงต้องเรียงจากหลังมาหน้านะฮะ
อ้าว
สีแดงสีแดงต้องกลับมาใช่ไหม
เปิด
ต้องสีแดงต้องกลับหลัง
เปิดเปิดเปิด
เลขสี่ไว้เอ่ย
สี่
สี่
ว่าหก
เปิดมา
สี่
ไม่ใช่สี่
เป็น
สี่
ไม่ใช่
ว่าหก
เปิดมา
สี่
แน่
เป็น
เปิดมาเป็นเปิดมาเป็น
ว่าหกแน่หกแน่นอน
กลัวไม่ใช่
เอาเราเปิดที่เหลือก่อน
โอ้แต่กูไม่ได้
อ่ะเปิดที่เหลือเปิดที่เหลือ
หก
สอง
สองห้า
ห้า
คือถูกนะ
สี่ถูก
สี่
แต่ว่า
แต่ผิดด้าน
เปลี่ยนสี <laughs> น่าเสียดาย
ด้าน
เฮ้ย
คุณธนาได้ลอตเตอรี่ไปครับผม
ได้อีกใบด้วยปะ ได้เลือกด้วยไหมอ่ะ
ได้อีกใบด้วยได้อีกใบด้วย
ได้เลือกด้วยใช่ไหม
นักศึกษา
ให้เขาเลือก ความให้เขาเลือก
<laughs> บอกแล้วเรามีโอกาสเสมอ
ขอบคุณนะคะลูกเทวดา
นี่
มาค่ะมาค่ะ
มีสุ่มอยู่แล้วใบหนึ่ง
มาค่ะมาค่ะ
เอ่อดิฉันขออนุญาตด้วยดีกว่า
เอาไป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 
เฮ้ยเฮ้ยดีๆนะคะ
ดีๆเอาดีๆค่ะเอาดีๆค่ะ
อืม
นี่ หยิบการ์ดมา
มีกันเยอะเนาะ
สับการ์ดฮะหยิบการ์ดมาสับการ์ดนะ
ไม่เป็นไรโอกาสยังมี
จับการ์ด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ค่ะมา
จับการ์ด
ไม่เป็นไรสู้เขาไว้หญิงสู้เขา
สับสับสับ เฮ้ยเฮ้ยสับการ์ดนะคะคุณ
การ์ดนะครับสับการ์ด
สับค่ะ
นักศึกษาคุณมีแววโกงหลายรอบแล้วนะคะ
ไม่มีค่ะ
จริงจริง
อย่านะคะสับดี
คุณทนายคุณเพิ่งขโมยแหวนของคุณเจ้าของตลาดไป
คุณเทวดาจับตา
อุ้ย
ไม่ใช่เหรอคะ
ดูดีๆค่ะ
ถ้าพร้อมกันแล้วสาม สองหนึ่ง อุ้ย
ไม่รู้ถูกไหมกรีดไว้ก่อน
ทำไมไม่รู้
กรีดไว้ก่อน
พี่ได้
กี้ไว้ก่อน
พี่วินได้
ค่ะ อีกแล้วเหรอ
มีใคร challenge ไหม
ไม่ดีกว่าค่ะดิฉันได้สองใบ
ไม่มีปล่อยปล่อยผ่านเลย
กันบ้างเหอะบางที
ฉันไม่อยากเสียใครไปทุกคน
โอ้โหแต่ไม่ได้คะแนนหนึ่งเลยนะ
challenge เลยแล้วไม่มีอะไรจะเสียแล้วนี่ถึงไม่มีจริงๆอ่ะไม่มีเลยอ่ะ
ถูกคุณนะ แต่อันนี้คือ
มีคนแย่งอีกนะ
โดนข้ามอีกหรือเปล่า
แต่ถ้า challenge ก็ไม่ได้เล่นนะเว้ยมันเหลือน้อยนะ
เออไม่ไม่ช้าไม่ช้า
ไม่ช้าไม่มีใครช้า
โอเคมา
ทางนั้นลอตเตอรี่เป็นของวินมอเตอร์ไซค์ตานี้
เปิดก่อนเปิดก่อน
เปิด
อ่ะเปิดก่อนเปิดก่อนอ่ะเปิดก่อน
เปิดก่อน
ท่านเทวดาท่านจะบ้องปะคะ
ไม่มีใคร challenge ไงข้ามให้เขา
อ่ะเปิดเปิดก่อนนะ
ไม่มันต้องเปิดก่อน
อ่ะเปิด
เหมือนมี sense
ถือก่อน
อ่ะรอเปิดรอเปิด
ว่ามันจะเหมือนมี sense
สาม
สาม
ว่ามันจะเหลี่ยมเลยอะ
หก
หก
ห้า
อ่าน่าเสียดายไม่มีใคร challenge นะฮะลอตเตอรี่ตกเป็นของวินมอเตอร์ไซค์
ว่าแล้วว่าแล้วว่าแล้ว
เมื่อกี้ว่าจะผ่าละ
แล้วว่าแล้วพี่ไม่ challenge เหรอคะพี่ไม่ไม่ได้จะเสีย
แล้วนี่คือตอนชาที่ถูกตลอดนะ
ค่ะค่ะช่วยด้วยค่ะ
พี่ได้สองใบนะคะพี่เมื่อกี้หนูบอกพี่แล้ว
โอ้ย
ตอนชาถูกตลอดนะตอนไม่ชานี่ผิดเลยนะ
มาต่อเลย เออใช่
เออเหมือนเขาตั้งใจเลย
ใช่
ต่อดีกว่าค่ะ
สวยเลยๆโอเคนะพร้อมนะ
คุณทนาย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ดิฉันเห็นนะคะเมื่อกี้คุณแอบเรียงหรือเปล่า
ไม่นะคะ
คือสลับไหม
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ย ซื้อสัตว์ซื้อสัตว์
เฮ้ย
สับใหม่สับใหม่
ไหนคุณ
ซื้อสัตว์
สับใหม่สับสับเออ
บอกว่าคุณจะพดุงความยุติธรรม
พดุงอยู่ค่ะพดุงคัน
พนุ
มาดูกัน เอาคุณท้องเหรอคะ คุณท้องเหรอคะ
เหมือนแหนวขนาดนี้ไม่เห็นเป็นคนท้องอ่ะ
ตาต่อไปนะ
สติหลุด
มา
ตาต่อไปนะ
มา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 
มา
สาม
เย้เย้
สาม สามสองหนึ่ง โอ้ยโอ้ยโอ้โห
เสร็จ เสร็จโอเค
ไม่เข้ารายได้ แอบเรียงใหม่หรือเปล่านะเมื่อกี้แอบเรียงใหม่หรือเปล่า
ไม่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 
แอบสับหรือเปล่าแอบสับหรือเปล่า
ไม่เบื้องบนรบกวนตรวจสอบค่ะ
เบื้องบนเช็คฮะ
ตรวจสอบหน่อยค่ะ
ท่านเบื้องบนของลูกเทวดา
ด้วยความซื่อสัตย์
คือใคร
หัวหน้าหัวหน้า
ด้วยความซื่อสัตย์
หัวหน้า
หัวหน้า
เราทำ
หัวหน้าหัวหน้าลูกเทวดา
เราทำงานสุจริตเราไม่โกง
ทำงานสุจริต อ่า
นะเออเราไม่มีการโกงแน่นอน
คำพูดคุณมันไม่มีน้ำหนักค่ะ
ก็ต้องลองพิสูจน์ดู
เดี๋ยวฉันจะฟ้องศาล
คุณทนาย
ไม่คนละศาลคนละศาล
สารตายาย สารตายาย
อันนี้ไม่สามารถพิพากษาอะไรได้
อ่ามีความมั่นใจอ่ะคนนี้เขา
challenge
challenge ค่ะเขา challenge ค่ะ
challenge challenge ค่ะ ถูก
อาชีพได้เลยเมื่อกี้คลิปโกง
อ้าวอ้าว
เอากดหน่อยกดหน่อยคุณลูกค้าคะ
อันนี้น่าลุ้นนะอันนี้น่าลุ้นมาก
ลุ้นอ่ะลุ้นอ่ะ
อันนี้น่าลุ้นมาก
เออลุ้นลุ้นลุ้น
แอบเรียงใหม่หรือเปล่านะเมื่อกี้แอบเรียงใหม่หรือเปล่า
ไม่ไม่ อ่ะแต่ถ้าไม่ได้ก็
ไม่เอาแล้ว
ยอมไปไม่ได้ก็ไม่เอาแล้ว
เฮ้ยพี่พี่ใจเย็นพี่อย่าน้อยใจพี่
ไม่ได้ก็ไม่
แล้วไม่ได้อะไร
อ่ะลองเปิดไหมลองลองเปิดดูไหมลองเปิดลองเปิดดู
อ่ะลองเปิดลองเปิดอ่ะ
หนึ่ง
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 หก
หก สี่
สี่ อ่าโอเคลอตเตอรี่เป็นของวินมอเตอร์ไซค์ครับ
โอ้ แต่ต้องหยุดเล่นไหมคะ
ต้องหยุดเล่นไหมเนี่ยเบื้องบน
ไม่ ต้องอยู่เลยไหม
เบื้องบน
ต้องอยู่เล่นไหมคะ
เบื้องบนเบื้องบนอ๋อเบื้องเบื้องบนต้องหยุด
ไม่จริงๆเทวดาต้องรู้นะ
คือคือเธอต้องบอกนะคะอันนี้
เทวดาต้องบอกนะ
เทวดาไม่เคยเล่นเหมือนกัน
เอาเธอเคยเล่น
เทวดาโดนเบื้องบนสั่งมาอีกทีหนึ่ง
ไม่อัน
อ๋อ
งงอ่ะ
นี้คือ เทวดา intern
มือใหม่ เทวดา intern
เพิ่งมาเป็น
ฝึกงานอยู่
ฝึกงานฝึกงาน
เพิ่งมาเป็นครั้งแรกเพิ่งมาเป็นครั้งแรก
อ่าฝึกงาน
อ่าถ้าพร้อมแล้วนะความการ์ดสับการ์ด
ความ
เฮ้ย
สับครับสับครับ
ซ้ำกรรมซัด
สามสองหนึ่ง โอ้ย ทำไมเราเปิดใบเดียวเลย
เสร็จ
เซเซเซเมื่อกี้เซเซเซ
เขาดูไม่แน่เขาดูไม่มั่นใจนะมีใคร challenge หรือเปล่าเป็นมอเตอร์ไซค์
เสร็จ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 
อุ้ย
อุ้ย
เสร็จ
challenge
อ๋อ
เขาวางผิด
เพราะใช่
ใช่
โอเคมีการ challenge นะวินมอเตอร์ไซค์เปิดการ์ดครับผม
ดีนะดีดีนะไม่มีใครเห็น
วางผิดอยู่แล้ว
ไม่เหลืออะไรให้ challenge เลย
อ่าว่าผิดแล้ว
เรียบร้อย
โอเค
วางสองอันนี้สลับกัน
สามสี่
ลอตเตอรี่เป็นของนักศึกษาสุ่มสุ่มหยิบได้เลย
ใช่ปะ เฮ้อ
ไม่เป็นไรนะคะกรรมตามสนองเขานะคะพี่
ค่ะ
เหลืออีกสามใบนะลอตเตอรี่อ่ะ
แต่ว่า
ยังอยู่ข้างพี่ตา
เอาเอาเอาคุณ
เหลืออีก
ค่ะ
คุณไม่ปล่อย
สามใบเหลืออีกสามใบ
เอา
เฮ้ย
เฮ้ยปล่อยไปบางทีอะ
เฮ้ย
นี่ค่ะ
เปิดวางบ้าง
แต่ปล่อยมาทางนี้มันก็ได้
ได้
มายังมีโอกาสอยู่อีกสามใบอีกสามใบมาครับหยิบการ์ดขึ้นมาหยิบการ์ดขึ้นมาความการ์ดแล้วก็สับสาม
อีกสามใบสุดท้าย
มามามา
สอง หนึ่ง
กูเรียก กูเรียก
เสร็จ
กูเรียก
คราวนี้ไม่เรียงด้วยไม่ไม่จับด้วยไม่จับแล้วไม่จับแล้วเรียงนะ
แม่ค้าแม่ค้าก่อน แม่ค้าก่อน
เดี๋ยว แม่ค้าได้แม่ค้าได้เนาะมีใคร challenge แม่ค้าไหม
ไม่ challenge แค่เลี้ยงไพ่เนี่ยทำไมเป็นเรื่องไพ่เดียวอะ
โอเคถ้างั้นแม่ค้าเปิดนะใบแรกต้องเป็นเลขหนึ่งนะโอเค
หนึ่ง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 
หนึ่ง
เลขต่อไปฮะ
คือกูเรียงผิดหมดเลย
โอ้โห คุณเรียงมั่วเลยดิ้
โอ
ไม่โง่ว่ะเรียงผิด
ไม่เลี้ยง
อ่าแม่ค้าลอตเตอรี่ไปฮะ
เลี้ยงผิดฝั่ง
อ่า
ถือว่าคิดซะว่าสงสาร
แต่ไม่การแสดง
อ่า
บางที ถ้าเขาทำไม่ได้ต้องแสดงเขาช่วยนะ
ว้าย
เป็นเทคนิคที่ดีโอเค
ไม่งั้นเดี๋ยวไม่ได้
เทคนิค
อะไรนะ
เทคนิค
เทคนิค
อ๋อเทคนิค
เทคนิคเทคนิค
ไม่งั้นเดี๋ยวไม่ได้นะ
มาแล้วพร้อมนะ สามสองหนึ่ง
เจ็ดเจ็ด แทบจะกระโดดอ่ะ
กระโดดไม่ใช่เมื่อกี้กูปิดแล้วการกระโดดเลย
ไม่แล้วทำไมกูไม่พูดเสร็จกูแต่กูกรีดแทน
นักศึกษาได้ไปนะมีใคร challenge ไหมเอ่ย
ไม่ละกันค่ะ
ไม่
ไม่
ไม่นะนักศึกษาพิสูจน์ความจริงครับ เปิดการ์ด
เริ่มเลย
เลขสามต้องมีนะฮะอันแรก
สาม
ต่อไปเลขหนึ่งฮะ
หนึ่ง
แล้วก็เลขสุดท้ายเลขหก
หก
อ่าลอตเตอรี่เป็นของนักศึกษา
บินมาเลยค่ะ บินมาเลยค่ะ
แล้วเราต้องโตไปไม่โกง
งั้นตาสุดท้ายเนี่ยข้าจะให้พวกเจ้าเล่นเกมที่อันตรายที่สุดในโลก
เออ
โอเค
โอน้อยออกกัน
ไป
ใครที่ชนะก็ได้ใบนี้ไปครอบครองเลย
สาธุมีใบเดียวเองมีใบเดียวเองอ่ะ
โอ้น้อยออก
โอ้น้อย ชนะหรือแพ้ชนะ
ชนะได้เลือกดีกว่า
เป่ายิงชุบ
จะเอาลอตเตอรี่นี้ไหมหรือให้วินมอเตอร์ไซค์เอาไว้เขาซื้อรถใหม่
เรื่องอะไรล่ะคะ
ต่อไปเนี่ยข้าจะทำการเปิดเลขท้ายสองตัว นั่นหมายความว่าพวกเจ้าทุกคนยังมีโอกาสที่จะถูกรางวัลที่หนึ่งอยู่
เฮ้ย ที่ไหน ที่ไหน
และรางวัลเลขท้ายสองตัว เลขที่ออกคือ
ห้าห้าห้า สอง สี่
เลขแรก ห้า
สี่
สอง ห้าสองฮะ มีใครถูกไหมมีไหม
เดี๋ยวนะ
เจมี่ถูก
มีใครถูกไหมนี่ไงเฮ้ยนี่ไงถูกดิถูกหวยดิถูกหวย ดีใจด้วย
ไปไปก่อนไปก่อน
ไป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 
เฮ้ยรถชน
คุณพี่เป็นคนประเทศอะไรคะ คุณพี่เป็นคนประเทศอะไรคะ คุณพี่คะ คุณพี่เป็นคนประเทศอะไรคะคุณพี่คะ หรือว่า
คนนี้คนไทยอ้อเจอลิฟค้างร้องสิบยี่สิบสามสิบและสี่สิบคนนี้คนไทยเอ้ยเรียกคนนั้นจานคนนี้จานแต่ว่างงเพราะไม่ได้เป็นสิบคนนี้คนไทยเอ้ยเพราะจะกินเบียร์อ้าวเฮ้ยน้ำแข็งหมดอากาศร้อนไหมเจ็บคนนี้คนไทยเอ้ยชอบ medium rare ชอบ rare แต่เอาจริงเขาก็ชอบกินดิบซอยจุเช็ดแค่ร้อนขนาดไหนก็ไม่รู้แต่ว่าพี่เขามีรถที่เปิดประทุนมันก็ต้องเปิดไปก่อนว่าเน้นเท่ออกกำลังกายแทบจะตายแคลอรี่นี่แทบกระจายแต่ว่าไปจบที่หมูกระทะกับบุฟเฟ่ช่วยด้วยคนจะเป็นลมไม่ต้องกลัวเพราะทุกคนมียาดมพกติดอยู่ในกระเป๋าเป้คนแปลกหน้าเรียกน้องหรือพี่แต่ร้านอาหารที่ดีก็ต้นด้วยป้ากับเจ้ว่าสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบ